สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกข้อมูลรถยนต์ที่กำลังเป็นกระแสเลยนะคะ GWM Tank สามร้อย
ครับผม
โดยเฉพาะรุ่นเครื่องดีเซลนี่ คนสนใจเยอะมาก จากหลายแหล่งข้อมูลที่เราดูมา ทั้งรีวิว บทเปรียบเทียบ ความเห็นคนใช้จริง
ใช่ครับ
คำถามสำคัญก็คือ รถคันนี้มีอะไรดี มีอะไรที่เอ่อต้องดูก่อนตัดสินใจบ้างคะ
ครับ ข้อมูลที่เรามีก็หลากหลายดี วันนี้เราจะมากลั่นกรองประเด็นสำคัญสำคัญกัน เพื่อให้เห็นภาพรวมข้อดีข้อสังเกตของ Tank สามร้อย Diesel แบบชัดๆ เลย
เยี่ยมเลยค่ะ งั้นเริ่มกันเลยดีกว่าไหมคะ
ได้เลยครับ
ถ้าพูดถึงข้อดีก่อนเลย อะไรที่ทำให้แท้งสามร้อยเขาโดดเด่นขึ้นมาคะ จากข้อมูลที่เรามี
จุดแรกเลยที่หลายเสียงพูดตรงกันคือเรื่องดีไซน์ครับผม
อ๋อค่ะ
เป็นเอกลักษณ์มาก ทรงเหลี่ยมๆ boxy ชัดเจน ดูบึกบึน แข็งแกร่ง
ใช่ใช่ดูมีสไตล์
บางคนก็บอกว่าเออมันมีกลิ่นอายคล้ายพวกรถลุยแพงๆนะครับ แล้วที่สำคัญคือของแต่งของเล่นนี่เยอะมาก
น่าจะถูกใจสายแต่งเลยนะคะ
ครับผม อันนี้น่าจะโดนใจเลย
เรื่องดีไซน์นี่ชัดเจนจริง ๆ ค่ะ แล้วเรื่องสมรรถนะล่ะคะ เครื่องดีเซล สองจุดสี่ ลิตรเทอร์โบ ตัวเลข ร้อยแปดสิบสี่ แรงม้า สี่ร้อยแปดสิบ นิวตันเมตร อันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
เอ่อตัวเลขแรงบิด สี่ร้อยแปดสิบ เนี่ย มาตั้งแต่รอบต่ำเลยนะครับ แค่ พันห้าร้อย รอบต่อนาทีเอง
โห เร็วเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ มันทำให้การขับขี่โดยรวมเนี่ยเอ่อให้feeling คล้ายๆ กับพวก พี พี วี ที่เราคุ้นเคยกันดี
อ๋อ คือขับไม่ยากไม่ต้องปรับตัวเยอะ
ประมาณนั้นครับ ไม่ได้รู้สึกว่าแบบแตกต่างจนต้องปรับตัวเยอะ แล้วก็ยังใช้โครงสร้างแบบ body on frame อันนี้ก็ขึ้นชื่อเรื่องความทนทานอยู่แล้ว
โครงสร้างแบบนั้นก็น่าจะส่งผลดีต่อการลุยด้วยใช่ไหมคะ ข้อมูลเรื่องนี้ว่ายังไงบ้าง
ถูกต้องเลยครับ คือรุ่น Ultra ที่เป็น four wheel drive เนี่ยเขาก็มีระบบขับเคลื่อนสี่ล้อมาให้ พร้อมโหมดขับขี่เฉพาะทาง แบบว่าทั้งทางเรียบทางลุยโคลนทรายหินมีให้เลือก
ครบเลย
ครับ แล้วก็มีระบบช่วยอย่าง Tank Turn ที่ช่วยให้เลี้ยวในที่แคบๆ ได้ดีขึ้น
อ๋อ ค่ะ
มีกล้องรอบคัน พร้อมมุมมองใต้ท้องรถมาให้ด้วย แล้วก็ ground clearance สองร้อยยี่สิบสี่มิลลิเมตรลุยน้ำได้ เจ็ดร้อยมิลลิเมตรก็ถือว่าไม่ธรรมดาครับ
อืม ดูพร้อมลุยจริง
มีข้อมูลเสริมจากบางแหล่งนะครับว่าช่วงล่างของรุ่นดีเซลเนี่ยให้ความรู้สึก firm กว่า แน่นกว่ารุ่น HEV หรือรุ่นไฮบริดด้วยครับ
อ๋อ มีความต่างกันด้วย แล้วมีจุดไหนที่ต้องสังเกตเกี่ยวกับระบบขับสี่ไหมคะ เห็นว่ามีประเด็นเรื่อง diff lock
ใช่ครับ มีข้อมูลบางส่วนที่ระบุว่า ระบบล็อกเฟืองท้ายไฟฟ้าหรือ Rear Electric Differential Lock เนี่ย อาจจะมีให้เฉพาะในรุ่น เอช อี วี นะครับ
อ้าวเหรอคะ
ส่วนรุ่น Diesel four Wheel Drive เนี่ย เหมือนจะได้เป็นระบบล็อกเฟืองหน้าไฟฟ้าแทน จุดนี้อาจจะต้องเอ่อตรวจสอบสเปคตอนซื้อจริงให้แน่ใจอีกทีครับ
เข้าใจค่ะ ต้องเช็คให้ชัวร์อีกที มาดูเรื่องภายในกับออปชันกันบ้างค่ะ เห็นว่าให้มาเยอะเหมือนกัน
ใช่ครับ ภายในเขาดูทันสมัยนะ มีจอคู่ขนาดใหญ่ สิบสองจุดสาม นิ้ว รองรับ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายได้ด้วย
สะดวกดีค่ะ
ในรุ่น Ultra ตัวท็อปก็ได้เบาะหนัง Nappa มาเลย พร้อมระบบระบายอากาศ มีนวดไฟฟ้าให้ด้วยที่เบาะคู่หน้า
โห นวดก็มี
ครับ ฟังก์ชันอื่นๆ ก็ครบนะ ช่อง ยู เอส บี ปลั๊กไฟบ้านด้านหลัง ซันรูฟก็มีมาให้ แล้วก็เบาะหลังพับราบได้สนิทเลย อันนี้ช่วยเพิ่มพื้นที่เก็บของได้เยอะ
อืม ดูครบครันดีค่ะ พอเทียบกับของที่ได้ ความคุ้มค่าก็น่าจะเป็นอีกจุดเด่นเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ โดยราคาเริ่มต้นล้านต้นๆ เทียบกับดีไซน์แบบนี้ ออปชันที่ให้มาขนาดนี้ก็ถือว่า เออน่าสนใจมากครับ แล้วก็มีรุ่นย่อยดีเซลให้เลือกทั้งขับ สอง ขับ สี่ เป็นทางเลือกด้วย
และที่หลายคนฮือฮากันคือเรื่องการรับประกันเครื่องยนต์ดีเซล แปด ปีหรือ หนึ่ง ล้านกิโลเมตร
ครับ อันนี้เป็นจุดขายที่แรงมาก
ถือว่าสร้างความมั่นใจได้เยอะเลยนะคะ
เป็นข้อเสนอที่ดึงดูดใจมากครับ แต่แน่นอนว่าจุดเด่นพวกนี้ก็มาพร้อมกับข้อสังเกตที่เราต้องพิจารณาควบคู่กันไปด้วยเหมือนกัน
ค่ะ จากข้อมูลชุดเดียวกันมีอะไรที่เราควรรู้บ้างคะ
ครับผม
อย่างแรกเลยน่าจะเป็นเรื่องการขับขี่ใช่ไหมคะ ด้วยรูปทรงแบบนี้
ถูกต้องครับ คือรูปทรงกล่องๆที่เป็นเอกลักษณ์เนี่ยมันก็ต้องแลกมากับเสียงลมปะทะที่ค่อนข้างดังหน่อยเวลาขับเร็วขึ้น
ประมาณความเร็วเท่าไหร่คะถึงจะเริ่มดัง
ก็เกิน ร้อยถึงร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปจะเริ่มได้ยินชัดขึ้นครับ ส่วนพวงมาลัยน้ำหนักค่อนข้างเบา อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบนะครับ บางคนอาจจะชอบ บางคนอาจจะว่าเบาไป
อืม แล้วอัตราสิ้นเปลืองล่ะคะ
เฉลี่ยเฉลี่ยก็อยู่ราวๆ สิบถึงสิบสอง กิโลเมตรต่อลิตรครับ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปกตินะสำหรับรถทรงนี้หนักประมาณนี้ แต่ก็ไม่ได้ประหยัดโดดเด่นอะไรเป็นพิเศษ
ค่ะ ก็ถือว่ากลางๆ แล้วเรื่องความใหม่ของเครื่องยนต์ในตลาดบ้านเราล่ะคะ มีประเด็นอะไรน่ากังวลไหม
เอ่อถึงแม้ GMW เขาจะมีประสบการณ์กับเครื่องดีเซลในจีนมาบ้างนะครับ แต่สำหรับตลาดไทยเราเนี่ยเครื่องตัวนี้ก็ถือว่ายังค่อนข้างใหม่
ค่ะ
การซ่อมบำรุงนอกศูนย์ หรือว่าความชำนาญของอู่ทั่วไปเนี่ย ก็อาจจะต้องใช้เวลาสักพักในการสร้างความคุ้นเคย การหาข้อมูลอะไหล่ต่างๆ ครับ
อีกล่ะค่ะ มีจุดสังเกตอะไรเพิ่มเติมอีกไหม
มีบางจุดครับ เช่น ประตูท้ายที่เปิดออกด้านข้างแบบสวิงออก
อ๋อ แบบรถ เอส ยู วี สมัยก่อน
ใช่ครับ ซึ่งมันก็ต้องการพื้นที่ด้านหลังพอสมควรนะ เวลาจอดในที่แคบๆ อาจจะไม่สะดวกเท่าประตูเปิดขึ้นบน
ค่ะ จริงด้วย
แล้วก็วัสดุบางจุด เช่นตรงฝาถังน้ำมัน ก็ยังเป็นพลาสติกธรรมดาอยู่ ระบบเสียงถึงแม้จะเป็นรุ่นท็อปก็ยังไม่ได้โดดเด่นมากนัก เบาะหลังเนี่ยบางคนอาจจะรู้สึกว่ารองรับช่วงต้นขาได้ไม่เต็มที่เท่าไหร่ โดยเฉพาะคนตัวสูง
อืม
แล้วก็มีรายงานจากผู้ใช้บางรายนะครับ เกี่ยวกับปัญหา Apple CarPlay มีหลุด เวลาเชื่อมต่อแบบใช้สาย อันนี้ก็เป็นจุดเล็กๆ น้อยๆ ที่เจอ
เข้าใจค่ะ สุดท้ายก็คงเป็นเรื่องความน่าเชื่อถือระยะยาว กับเรื่อง คิว ซี หรือการควบคุมคุณภาพสินะคะ
ใช่ครับ ด้วยความที่เป็นรถรุ่นใหม่ การรับประกันที่ยาวนานเป็นพิเศษเนี่ย มันก็ยังต้องรอการพิสูจน์จากการใช้งานจริง ๆ ในระยะยาวอยู่ดีครับ
ค่ะ
รวมถึงอาจจะมีประเด็นเรื่อง คิว ซี เล็ก ๆ น้อยๆที่อาจจะเจอได้บ้าง อย่างที่มีข่าวเจอสายดึงฝากระโปรงหลุดในรถทดสอบบางคัน ซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ทางผู้ผลิตเขาต้องเก็บไปปรับปรุงต่อไป
ขอบคุณมากค่ะ นี่ก็เป็นภาพรวมข้อดีข้อสังเกตของ GWM Tank สามร้อย Diesel จากข้อมูลที่เราช่วยกันรวบรวมมานะคะ สรุปสั้นๆก็คือเป็นรถที่น่าสนใจดึงดูดใจมาก ด้วยสไตล์ ออปชัน แล้วก็ราคา
ครับผม แต่ก็ต้องไม่ลืมพิจารณาเรื่องเสียงลมที่ความเร็วสูง ความใหม่ของเครื่องยนต์ในตลาดบ้านเรา รายละเอียดวัสดุบางจุด และก็เรื่องความทนทานในระยะยาวที่ยังต้องรอการพิสูจน์กันไปครับ
ค่ะ ก็ทิ้งท้ายให้ไปลองคิดกันต่อนะคะ ถ้าเกิดว่าต้องเลือกรถอเนกประสงค์ในงบประมาณแถวๆนี้ ระหว่างแท้งสามร้อย ที่สไตล์จัดจ้านแบบนี้ กับรถ พี พี วี ยอดนิยมที่เราคุ้นเคยกันดีในตลาด หรืออาจจะมองไปถึงทางเลือกใหม่ๆ อย่างพวกรถ อี วี ทรงลุยเช่น Jaecoo หก ที่กำลังจะมา
อืม ครับ
อะไรคือปัจจัยที่สำคัญที่สุดในการตัดสินใจของแต่ละคน ก็ลองนำข้อมูลที่เราคุยกันวันนี้ ไปเป็นส่วนหนึ่งในการพิจารณาต่อยอดกันดูนะคะ